สวัสดีครับผม วันนี้ตรงกับ เช้าวันที่ 14 นะครับผม ก็ต้อนรับ แมตช์ที่ 16 นะครับของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ก็ มาดูนะครับว่า ในนัดนี้อันดับตารางคะแนนจะเปลี่ยนแปลงไหม แล้วก็ ทีมเต็งอย่างลิเวอร์พูล แล้วก็เชลซีจะเก็บชัยชนะได้ไหมในอาทิตย์นี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับใน การแข่งขัน แล้วก็โปรแกรมการแข่งขัน แล้วก็ตารางคะแนนนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผม คู่แรกนะครับของอาทิตย์นี้นะครับ เราไปที่อิมิเรตสเตเดียมก่อนเลยนะครับ 22 นาฬิกาหรือ 4 ทุ่มตรงบ้านเรานะครับ อาร์เซนอลนะครับทีมอันดับที่ 3 ของตารางเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันนะครับทีมอันดับที่ 15 ของตารางนะครับ แล้วก็ เอเวอร์ตัน เนี่ยยังแข่ง 14 นัดอยู่นะครับ เนื่องจาก เลื่อนนัดที่ 14 นัดที่ 15 นะถูกเลื่อนไปเนื่องจากพายุเข้าที่เมอร์ซีไซด์นะครับทำให้แมตช์ เอเวอร์ตันแล้วก็ลิเวอร์พูลถูกเลื่อนไปนู้นเดือนกุมภาพันธ์เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับผม คู่ที่ 2 นะครับ ไปที่โมลินิวสเตเดียมนะครับวูฟแฮมตันนะครับทีมอันดับที่ 19 ของตารางนะครับ4ทุ่มตรง เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอิปสวิชนะครับม้าขาว ทีมอันดับที่ 18 ของตารางนะครับ คู่ที่ 3 นะครับ 22 นาฬิกาเช่นกันนะครับ4ทุ่มตรงเช่นกันนะครับ ไปที่เซนต์เจมส์พาร์คนะครับ นิวคาสเซิลนะครับทีมอันดับที่ 12 ของตารางนะครับต้อนรับการมาเยือนของจิ้งจอกสยามนะครับเลสเตอร์ซิตี้นะครับทีมอันดับที่ 16 ของตารางนะครับ มาดูว่ารุดฟานนิสเตอรอยจะทำแต้มในแมตช์นี้ได้ไหม นิวคาสเซิลนี่ไม่ง่ายนะครับเกิดผีเข้านะครับนิวคาสเซิลนี่ฟอร์มเนี่ย แกว่งไปแกว่งมาอยู่เสมอนะครับบทจะเก่งเนี่ย ก็เก่งสุดๆนะครับ บทจะออกทะเลก็ไปเลยอะไรประมาณนี้ครับนี่คือนิวคาสเซิล พบกับเลสเตอร์ในนัดนี้นะครับ คู่ที่ 4 นะครับไปที่แอนฟิลด์นะครับลิเวอร์พูลนะครับ ต้อนรับการมาเยือนของฟูลแลมนะครับทีมอันดับ 10 ของตารางนะครับ จ่าฝูงนะครับลิเวอร์พูลเนี่ย ตรงกับเวลา 22 นาฬิกาเช่นกันนะครับคืนนี้รู้เรื่องนะครับจะทำแต้ม ต่อเนื่องได้หรือไม่มีคำตอบที่ฟูลแลมนะครับลิเวอร์พูลเนี่ย ที่รายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็เอาชนะคิโรนาในบ้านมา0-1นะทำให้ลิเวอร์พูลยังนำเป็นจ่าฝูงในตารางยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่สวยงามเลยครับ 18 แต้มเต็มเลยไม่แพ้เลยไม่เสมอเลย ชนะรวด 6 นัดว่าอย่างนั้นนะฮะ คู่ต่อไปนะครับ ไปวันอาทิตย์นะครับขึ้นต่อวันอาทิตย์ก็คู่ดึกวันเสาร์นะครับไปที่ซิตี้กราวด์นะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับทีมอันดับที่ 5 ของตารางนะครับ ต้อนรับการมาเยือนของสิงห์ผงาด แอสตันวิลล่านะครับทีมอันดับ 6 ของตารางนะครับนี่ก็มาแรงที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเช่นกันนะครับ ก็เดี๋ยวไปพบกับฟอเรสต์มีคำตอบครับคืนนี้ดึกๆนะครับข้ามไปวันอาทิตย์เลยครับเวลาปกติ หรือ 3 ทุ่มเลยนะครับ ที่ฟาร์เมอร์สเตเดียมนะครับไบรตันนะครับทีมอันดับ 7 ของตารางนะครับต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลสนะครับทีมอันดับที่ 17 ของตารางนะครับ คู่ต่อไปนะครับที่อิติฮัดสเตเดียมนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับทีมอันดับที่ 4 ของตารางต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับทีมอันดับ 13 ของตาราง เป็นศึกดาร์บี้แมตช์ของเมืองแมนเชสเตอร์นะครับ 5 ทุ่มครึ่งพลาดไม่ได้ด้วยประการละทั้งปวงนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย115 คดีเป็น 130 คดีเลยจะมีผลเอฟเฟกต์อะไรหรือเปล่าแมตช์นี้รู้เรื่องครับผม คู่ต่อไปนะครับไปที่เซนต์แมรี่สเตเดียมนะครับเซาท์แฮมป์ตันทีมอันดับบ๊วยของตารางนะครับอันดับที่ 20 นะครับ เวลา 2:00 นะครับต้อนรับการมาเยือนของสเปอร์นะครับซึ่ง ก็ว่ากันตามทรงคือยังทีมยังพิการอยู่ครับสเปอร์เนี่ยฮะ ก็จากแมตช์ ที่ชนะ เรือใบสีฟ้ามา0-4ก็ออกอ่าวมาเลยนะครับออกทะเลมาเลยนะครับโดยเฉพาะแมตช์ล่าสุดนำ 2-0 แต่ก็ โดน เชลซีไล่กดเป็น 4-3 นะครับก็ทำให้ เป็นที่เข้าใจได้ครับเจ็บระนาวเลย ไปเยือนเซนต์แมรี่ก็ขอให้ได้3แต้มออกมาก็แล้วกันนะครับ ไปที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับเชลซีนะครับทีมอันดับ2ของตารางนะครับ ต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดนะครับทีมอันดับ9ของตารางนะครับทีมของโทมัสแฟรงค์นะครับเวลา 2:00 นะครับอย่างแรงไม่หยุดเลยครับทั้ง2ทีมและทั้งเชลซีแล้วก็เบรนท์ฟอร์ดนะครับ ไม่ง่ายนะครับเชลซีไม่ง่ายนะครับแมตช์นี้ไม่ง่ายเลยเพราะว่า เบรนท์ฟอร์ดเนี่ย ถ้าดูจากโมเมนตัมเนี่ยไปในทิศทางบวกเลยครับ เก็บแต้มอย่างต่อเนื่องว่าอย่างนั้นนะ ไปที่ วิตาลิตี้สเตเดียมนะครับบอร์นมัธนะครับทีมอันดับ 8 ของตารางต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดทีมอันดับที่ 14 ของตารางนะครับเวสต์แฮมเนี่ย เอาชนะวูฟมาได้นะครับในล่าสุด2-1ก็มาเจอบอร์นมัธไม่ง่ายแล้วครับไม่ง่ายนะครับ บอร์นมัธกับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเป็นเลข 11 นะครับเก็บแต้มได้อย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับ ทีมไหนมาเจอนี่ไม่ง่ายเลยครับ แม้กระทั่งลิเวอร์พูลมาเจอทั้งสองทีมนี้ก็ไม่ง่ายนะครับกว่าที่จะเก็บแต้มเอาไว้ได้เนี่ยเลือดตาแทบกระเด็นว่างั้นเถอะ ก็เวสต์แฮม โรแบร์เตกี <laughs> เดาว่าหากแพ้วูฟจะโดนไล่ออก ก็ว่ากันไป <laughs> เก็บแต้มได้บวกขึ้นมาแล้วครับมาเจอบอร์นมัธนะถ้าจะให้ safe ก็ต้องเก็บแต้มที่ วิตาลิตี้สเตเดียมให้ได้จากบอร์นมัธให้ได้นะครับ นี่คือโปรแกรมทั้งหมดในนัดที่ 16 นะครับนัดสุดสัปดาห์อย่างคิดว่าแอดมินนี่ว่ามันหยดติ๋งๆเลยครับยิ่งจะเข้า Boxing Day ทุกๆฤดูกาลจะมันหยดติ๋งๆนะครับ แล้วก็จะไป พากันไปล่วง ถ้าทีมไหนไม่แกร่งจริงก็จะพากันไปล่วงตรงแถวๆ Boxing Day ถ้ายืน Boxing Day ได้เนี่ยก็จะยาวเลยจนจบฤดูกาลว่าอย่างนั้นนะครับก็เพราะว่า เป็นอย่างนั้นจริงๆครับเป็นอย่างนั้นจริงๆเราติดตามรับชมไปด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูตารางคะแนนนิดนึงนะครับตามมาครับผม ครับเรามาดูตารางคะแนนนะครับนี่คือล่าสุดนะจบที่นัดที่ 15 นะครับมี 2 ทีมนะครับที่ยังถูกเลื่อนการแข่งขันก็ลิเวอร์พูลแล้วก็เอเวอร์ตันนะครับมียังเตะ 14 นัดอยู่ ก็อัปเดตเลยครับตั้งแต่ นัดที่ 15 เป็นต้นมาก่อนที่จะเข้านัดที่ 16 นะครับลิเวอร์พูลนำเป็นจ่าฝูงอยู่แหมหนาวนี้ยาวนานมากเลย แล้วถ้า ทรงนี้จะหนาวถึง Boxing Day เลยงานนี้ครับ แข่ง 14 ชนะ 11 เสมอ 2 แพ้ 1 นะครับมี 35 แต้มนะครับ อยู่ลำดับที่ 1 นำโด่งเป็นลำดับที่ 1 อยู่ ตามด้วยเชลซีนะครับลำดับที่ 2 แข่ง 15 ชนะ 9 เสมอ 4 แพ้ 2 นะครับมี 31 แต้มนะครับตามหลังลิเวอร์พูลอยู่ 4 แต้มนะครับ ก็ลิเวอร์พูลเนี่ย เยือนฟูลแลมแล้วก็ เชลซีเนี่ย จะพบกับทีมของโทมัสแฟรงค์นะครับก็ไม่ง่ายครับไม่ง่ายครับเชลซีไม่ง่ายถึงแม้ว่าจะเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์ก็ตามเหอะ อาร์เซนอลนะครับอยู่ลำดับที่ 3 นะครับแข่ง 15 ชนะ 8 เสมอ 5 แพ้ 2 มีอยู่ 29 แต้ม ตามด้วยแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแข่ง 15 ชนะ 8 เสมอ 3 แพ้ 4 แล้วมีอยู่ 27 แต้ม แล้วก็อันดับที่ 5 คือนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับแข่ง 15 ชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ 4 มีอยู่ 25 แต้ม ตามด้วยสิงห์ผงาดนะครับแอสตันวิลล่านะครับแข่ง 15 ชนะ 7 เสมอ 4 แพ้ 4 มีอยู่ 25 แต้มนะครับ ไบรตันอันดับที่ 7 นะครับแข่ง 15 ชนะ 6 เสมอ 6 แพ้ 3 มีอยู่ 24 แต้มเช่นกันนะครับ กับบอร์นมัธนะครับแข่ง 15 ชนะ 7 เสมอ 3 แพ้ 5 นะครับ ตามด้วยเบรนท์ฟอร์ดนะครับอันดับที่ 9 แข่ง 15 ชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ 6 มีอยู่ 23 แต้มนะครับ อันดับที่ 10 นะครับ ฟูแล่มนะครับแข่ง 15 ชนะ 6 เสมอ 5 แพ้ 4 มีอยู่ 23 แต้มนะครับตามด้วยสเปอร์นะครับ แข่ง 15 ชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 7 มีอยู่ 20 แต้ม อันดับที่ 2 คือนิวคาสเซิลนะครับแข่ง 15 ชนะ 5 เสมอ 5 แพ้ 5 มีอยู่ 20 แต้มเช่นกันนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับนัดนี้จะไป เยือน เรือใบสีฟ้านะครับเป็นดาร์บี้แมตช์ระหว่างเมืองเขา แข่ง 15 ชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ 6 มีอยู่ 19 แต้มนะครับ ตามด้วยเวสต์แฮมอันดับที่ 14 นะครับแข่ง 15 ชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 7 มีอยู่ 18 แต้ม อันดับที่ 15 เอฟเวอร์ตันนะครับ แข่ง 14 ชนะ 3 เสมอ 5 แพ้ 6 มี 14 แต้ม เท่ากับเลสเตอร์นะครับแข่ง 15 ชนะ 3 เสมอ 5 แพ้ 7 มีอยู่ 14 แต้มเช่นกันนะครับ คริสตัลพาเลสนะครับอันดับที่ 17 แข่ง 15 ชนะ 2 เสมอ 7 แพ้ 6 มีอยู่ 13 แต้ม อีสวิชนะครับแข่ง 15 ชนะ 1 เสมอ 6 แพ้ 8 มีอยู่ 9 แต้ม อันดับที่ 19 คือวูฟแฮมตันนะครับแข่ง 15 ชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 10 มี 9 แต้มตามด้วยเซาท์แฮมตันนะครับอันดับที่ 20 แข่ง 15 ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 12 มี 5 แต้มนะครับ นี่คือก่อนเย็นนี้นะครับเย็นนี้เดี๋ยวแอดมินมาอัปเดตอีกทีหนึ่งหลังตารางเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่าการแข่งขันเสร็จก็ เราจะได้รู้ว่าทีมไหนขึ้นทีมไหนลง ก่อน Boxing Day จะเข้มข้นนิดนึงนะครับจะเข้มข้นนิดนึงนะครับถ้าเป็นมวยก็อย่ากระพริบตาครับอย่ากระพริบตา มีเปลี่ยนแปลงตลอด สำหรับคลิปนี้ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีเงินมีทองใช้อย่าเจ็บอย่าจนนะครับร่ำๆรวยๆทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ